ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากเฉินเซี่ยงได้ยินคำว่าเกราะเต่าทมิฬทั้งตัวเขาซูเหมยเหยาเป่ยู่อยู่และหลงเสวี่ยอีต่างประหลาดใจพวกเขาทุกคนเคยได้ยินคำนี้มาก่อน มันคือหนึ่งในอาวุธศักดิ์สิทธิ์แห่งสัตว์ทั้งสี่อาวุธศักดิ์สิทธิ์แห่งเต่าทมิฬซึ่งใช้ในการป้องกันเป็นหลัก เฉินเซี่ยงยังคงฟังคำกล่าวของหวางเจียนเทียนต่อไปเกราะเต่าทมิฬซ่อนอยู่ในเขาเต่าทมิฬและเพื่อปกป้องสิ่งนั้นประมุขนิกายแต่ละรุ่นต่างใช้ความพยายามอย่างหนักข้าได้สอนสั่งศิษย์พี่ของเจ้า เพื่อให้เขาส่งผ่านเรื่องราวเหล่านี้แก่ประมุขคนต่อไปซึ่งข้าก็ไม่รู้ว่าเขาได้บอกกับเจ้าโง่น้อยหรือยังนี่เลยเป็นเหตุผลที่ข้ามาเจ้าเพื่อให้เจ้ากระตุ้นเตือนเขาอีกครั้งหวางเจียนเทียนกล่าว ข้าจะบอกเขาให้เฉินเซี่ยงกล่าวตอบแม้เขาจะมีกระบี่ครามผลาญมังกรในครอบครองแต่เขาก็ยังไม่เคยใช้มันจริงๆจังๆสักทีเพราะพลังทำลายของมันน่าสะพรึงกลัวจนเกินไปโถถังกระมังจานชาม หากเกราะเต่าทมิฬได้พบเจ้านายดีๆของมันพวกเราคงไม่ต้องทุ่มความพยายามขนาดนี้เพื่อปกป้องมันแต่หากมันตกอยู่ในมือของคนชั่วมันย่อมเป็นภัยพิบัติอันยิ่งใหญ่ของดินแดนแห่งนักสู้ใบนี้ หวังเจียนเทียนถอนหายใจเจ้าต้องไปยังที่ซ่อนของเกราะเต่าทมิฬ แต่จำไว้เสมอว่าเจ้าต้องพยายามไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะเลวร้ายแค่ไหนเจ้าก็ต้องฟันฝ่าไปให้ได้อาจารย์มีดินแดนลี้ลับในเขาเต่าทมิฬใช่ไหมเฉินเซี่ยงถามด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย ทางเข้าจะอยู่ที่ศูนย์กลางของภูเขาและผู้คนมากมายก็รู้เรื่องนี้แต่ทางเข้าจะเปิดก็ต่อเมื่อเกราะเต่าทมิฬตื่นขึ้นแล้วหากเจ้าอยากไปเห็นให้เจ้าตามโง่น้อยไปจะดีที่สุด เพราะที่นั่นจะมีคนที่ทรงพลังมากมายมาชุมนุมและพยายามครอบครองมันหวังเจียนเทียนแนะนำอย่างจริงจังแล้วเสียงของเขาก็เลือนรางหายไปรีบไปหาเกราะเต่าทมิฬได้แล้วเป่ยู่อยู่กล่าว หลังเรากลับมาแล้วค่อยเรียนทักษะปีศาจก็ยังไม่สายซูเหมยเหยาก็เห็นด้วยตัวเจ้าบ่มเพาะทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งสัญลักษณ์ทั้งสี่เจ้าต้องได้รับการยอมรับจากเกราะเต่าทมิฬเหมือนกับกระบี่ครามผลาญมังกร ก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนภายในดินแดนลี้ลับของเต่าทมิฬต้องมีของดีๆให้กินมากมายแน่หลงเสวี่ยอีพึมพำแล้วเฉินเซี่ยงก็เร่งไปหากูตงเฉินในทันทีแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ง่ายที่จะหาว่าลานประลองอาวุโสอันลึกลับอยู่ที่ใดแต่เขาก็ได้พบกับหวูไคหมิงและตามเขาไปภายในถ้ำภูเขาแห่งหนึ่งนี่ศิษย์หลานใหญ่ของข้าอาศัยอยู่ในถ้ำเปล่าๆเนี่ยนะเฉินเซี่ยงมองไปรอบๆอาจารย์อาตัวน้อยวางใจเถอะอีกไม่นานเขาก็จะเปลี่ยนที่อยู่แล้วหวูคามิ่งหัวเราะทำไมล่ะถ้าเจ้ารู้ว่าเขาอยู่ไหนเจ้าอาจจะทำให้เขาเรียกอาจารย์อาตัวน้อยทุกวันและเขาต้องไม่มีความสุขแน่ หวูไคหมิงกล่าวพลางหัวเราะเฉินเซี่ยงแลบลิ้นขณะดูเหมือนว่ากูตงเฉินผู้หล่อเหลากำลังเดินออกมาจากห้องหินหลังจากเห็นเฉินเซี่ยงเขากลับแอบเศร้าอยู่ในใจแต่ก็ยังคารวะอย่างนอบน้อมอาจารย์อาตัวน้อยดีๆเฉินเซี่ยงหัวเราะการที่ประมุขนิกายยอดนักสู้ปฏิบัติกับเขาแบบนี้ทำให้เขามีความสุขมากมากผิดกับกูตงเฉินที่ได้แต่ยิ้มอย่างขมขื่นเอาล่ะข้าจะไม่ไร้สาระนะท่านรู้เรื่องเกราะเต่าทมิฬหรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวอาจารย์ของข้าส่งกระแสเสียงมาบอกข้าเมื่อไม่นานมานี้ว่าให้ข้าเตือนท่านกูตงเฉินนบยักหน้าแน่นอนข้ารู้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ที่นิกายเช่าหวูและนิกายนักสู้แท้จริงมายังที่นี่เพราะเรื่องนี้หวูไคหมิงกล่าวนิกายเช่าหวูและนิกายนักสู้แท้จริงจงใจผลึกกำลังกันเพื่อชิงเกราะเต่าทมิฬไปจากเรา แต่พวกมันยังไม่แข็งแกร่งพอพวกมันเลยทำได้แค่มาที่นี่เพื่อประกาศสงครามกับเราแล้วทำให้พวกเราเกิดความยุ่งเหยิงเพื่อเบนความสนใจให้คนของมันเข้าไปในเขาเต่าทมิฬได้ แต่แผนของมันกลับไม่สำเร็จและพวกเราเองก็ไม่ได้ประกาศสงครามกับมันอย่างเต็มรูปแบบจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกมันต่อสู้แย่งชิงเกราะเต่าทมิฬเฉินเซี่ยงกล่าวถามพวกมันไม่กล้าหรอกแต่ถ้าถึงเวลานั้น มันจะไม่ได้มีแค่สองนิกายนั่นนะสิพวกนิกายฝ่ายปีศาจทั้งห้าและนิกายอื่นๆก็จะมาที่เขาเต่าทมิฬพวกนักสู้ของพวกมันจะต้องมาขัดขวางเราแน่ ถ้าเป็นเช่นนั้นคนของมันก็จะชิงเกราะเต่าทมิฬไปได้ กูตงเฉินกล่าวอย่างไร้หนทางเมื่อ10,000 ปีที่แล้วหวังเจียนเทียนสังหารประมุขนิกายเช่าหวูและสกัดกั้นนิกายต่างๆด้วยตัวคนเดียว จึงทำให้นิกายยอดนักสู้สามารถรักษาเกราะเต่าทมิฬเอาไว้ได้เราไม่จำเป็นต้องรอหรอกบางทีพวกมันอาจจะกระจายข่าวเรื่องเขาเต่าทมิฬจนป่านนี้คงกระจายไปเป็นวงกว้างแล้วหวูไคหมิงกล่าว เฉินเซี่ยงคาดการล่วงหน้าว่าจะเกิดศึกครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างนิกายที่แข็งแกร่งที่ภายนอกเขาเต่าทมิฬทั้งยังจะเป็นการต่อสู้ของตัวตนระดับประมุขนิกาย เฉินเซี่ยงข้ามีวิธีพิเศษที่จะเข้าไปในดินแดนลี้ลับนั่นเจ้าสามารถเข้าไปได้ก่อนที่ประตูทางเข้าจะเปิดหลงเสวี่ยอียิ้มอย่างภาคภูมิใจถ้าเจ้าให้เม็ดยาสร้างรากฐานกับข้า10 เม็ดข้าสัญญาว่าจะช่วยเจ้า เด็กดีถ้าเจ้าช่วยข้าได้ข้าจะมอบมันให้เจ้าอย่างแน่นอนเฉินเซี่ยงรู้สึกเบิกบานและตอบรับนางในอย่างรวดเร็วหลงเสวี่ยอีเป็นมังกรในยามที่นางเกิดนางได้รับสืบทอดหลายสิ่งหลายอย่างมาจากบิดามารดาของนาง ทำให้เฉินเซี่ยงเชื่อว่าที่นางกล่าวมานั้นเป็นความจริง เฉินเซี่ยงเห็นว่าศิษย์หลานของเขาทั้งสองคนมีท่าทางใจเย็นแม้กำลังจะเผชิญหน้ากับความตายเขาจึงลุกขึ้นเอามือไพโล่หลังแล้วกล่าวพลางถอนหายใจราวกับเป็นผู้อาวุโสท่านทั้งสองไม่ต้องกังวลไป ไม่ว่ายังไงข้าก็เป็นอาจารย์อาของพวกท่านอาจารย์ของข้าครั้งหนึ่งก็เคยเป็นประมุขนิกายยอดนักสู้ดังนั้นปล่อยให้ข้าจัดการเรื่องนี้เอง ข้าจะไปเอาเกราะเต่าทมิฬกลับคืนมามันจะไม่ตกไปอยู่ในมือของผู้อื่นเจ้าเนี่ยนะน้ำเสียงของวูคามิ่งเต็มไปด้วยความไม่เชื่อถือเจ้าเด็กบ้าอย่ามาพูดตลกตลกหน่อยเลย ยามที่ดินแดนลี้ลับของเขาเต่าทมิฬเปิดออกจะมีนักสู้มากมายเข้าไปในนั้น มันไม่ได้มีแค่ประมุขนิกายยังมีเหล่าผู้อาวุโสนิกายอีกมากมายนับไม่ถ้วนแล้วก็ยังมีเหล่านักสู้ขอบเขตนักสู้แท้จริงแบบเจ้าอีกเยอะแยะเต็มไปหมดกู่ตงเฉินกล่าวโต้เรียกข้าว่าอาจารย์อา เฉินเซี่ยงขดปากแล้วแกล้งตำหนิพวกเขาอาจารย์อากู่ตงเฉินทำหน้าหมดหวังเฉินเซี่ยงหัวเราะอย่างซุกซนแล้วกล่าวท่านอยากเดิมพันกับข้าสักหน่อยไหม ถ้าข้าเอาเกราะเต่าทมิฬมาได้พวกท่านทั้งสองคนต้องจับผู้อาวุโสเม็ดยาถอดหน้ากากทั้งวูไคหมิงและกู่ตงเฉินตกใจไปชั่วครู่จากท่าทางของเฉินเซี่ยงดูเหมือนอาจารย์อาของพวกเขาจะไม่ได้พูดล้อเล่นแม้แต่น้อย เพียงแต่สิ่งที่เฉินเซี่ยงขอกลับทำให้พวกเขาประหลาดใจมากกว่าถึงพวกเขาร่วมมือกันก็กำราบข้าไม่ได้หรอก ข้าเองก็จะไปเขาเต่าทมิฬเช่นกัน จู่ๆผู้อาวุโสเม็ดยาก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเฉินเซี่ยง ทำให้เฉินเซี่ยงเย็นวาบลงไปถึงกระดูก อาจารย์อาตัวน้อยเจ้ามีวิธีชิงเกราะเต่าทมิฬมาจริงๆเหรอ นางกล่าวถาม หากเป็นก่อนหน้านี้น่าย่อมไม่เชื่อเขาแน่แต่ตอนนี้ถึงนางจะไม่เชื่อเขาขนาดไหนแต่ก็ยังมีส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่นางเชื่อคำพูดของเขาถ้าข้าชิงมันมาได้ท่านจะถอดหน้ากาก ให้ข้าได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของท่านหรือเปล่าละเฉินเซี่ยงหัวเราะคนเราย่อมเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดและนางก็ไม่ตกหลุมพรางของเฉินเซี่ยงอีกครั้งแน่ ข้าเชื่อว่าอาจารย์อาตัวน้อยมีความสามารถพอที่จะทำแบบนั้นได้ นางกล่าวตอบกูตงเฉินและหวูไคหมิงต่างมองหน้ากันและกัน ฉากที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างเฉินเซี่ยงกับนางจะดีเอามากๆอาจารย์อาตัวน้อยถ้าเจ้าทำได้จริงมันย่อมเป็นเรื่องที่ดีที่สุดว่าแต่เจ้าจะทำยังไงล่ะกูตงเฉินกล่าวถามข้าต้องไปดูสถานที่ก่อนเป็นอันดับแรกเฉินเซี่ยงกล่าวตอบหลังจากพูดคุยกับทั้งสามเสร็จ เขาก็จากไปเขาไปหาวินเสี่ยวตาวและคนอื่นๆเพื่อบอกว่าเขาได้รับภารกิจที่เมืองเต่าทมิฬแต่ด้วยความที่สถานที่นั้นห่างไกลเลยทำให้หวินเสี่ยวตาวและเจ้าอ้วนไม่สนใจ พวกเขาสนใจที่จะปรับปรุงดูแลเครือข่ายของพวกเขาในนิกายยอดนักสู้มากกว่าเพราะยิ่งมีคนที่มีความสามารถมากเท่าใดย่อมช่วยให้เขากลายเป็นผู้นำตระกูลได้มากเท่านั้นในอนาคต
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ